สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการ ขยายพันธุ์ต้นหยก อันนี้เป็น ต้นหยกนะฮะ ต้นนี้ก็ปลูกมาประมาณ 20 กว่าปีนะครับ เป็นต้นแม่พันธุ์นะฮะ ลักษณะของต้นหยกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นลักษณะคล้ายๆกำแพงขึ้นมา ก็จะบิดไปบิดมาแบบนี้นะครับ ก็จะมีหลายๆสีนะฮะ ก็เป็นสีเขียว อันนี้เป็นสีเหลืองครับ และข้างล่างนี้ก็จะเป็นสี ออกเขียวนวลๆฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะ ขยายพันธุ์กิ่งไหนดี การขยายพันธุ์ก็ไม่ควรจะใช้กิ่งที่อ่อนเกินไปนะครับ ถ้าอ่อนเกินไปเราเพิ่งแตกมาใหม่แบบนี้นะฮะ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เพิ่งแตกขึ้นมาปีนี้เพราะยังมีสีเขียวอ่อนๆ อันนี้ก็ยังไม่เหมาะจะขยายพันธุ์ นะครับ กิ่งนี้น่าจะใช้ได้ก็คือกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้ครับ กิ่งนี้จะมี กิ่งเริ่มต้นตรงนี้ที่ค่อนข้างเล็กนะครับ ถ้าเราตัดไปขยายพันธุ์ก็จะมีแผลที่เล็กนะครับ แผลก็จะหายง่าย เดี๋ยววันนี้นะครับ เราก็จะเลือกกิ่งนี้ไปขยายพันธุ์นะครับ ขั้นตอนก็คือเราก็จะตัดกิ่งนะครับ อาจจะใช้คัตเตอร์หรือใช้กรรไกรก็ได้ แต่ผมจะใช้กรรไกรนะ ก็ตัดตรงโคนแบบนี้ นะครับ กิ่งข้างในมันจะมี เหมือนเป็นแก่นนะครับ แล้วก็จะแข็งนิดนึง เราก็จะได้มาแล้วครับ นี่ก็จะมีแผลแบบนี้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้เรายังปลูกไม่ได้เลย ต้องทิ้งไว้สักวันสองวันก่อนเพื่อให้แผลตรงนี้นะครับ แผลตรงนี้หายดี เวลาเราปลูกแล้วจะได้ไม่เป็นโรคหรือไม่มีเชื้อรา มันก็จะไม่ตายนะครับ ดูกันชัดๆอีกทีนะครับ ตรงนี้จะเป็นแผลจากการตัด เราจะให้แผลตรงนี้แห้งก่อนนะครับ ก็โดยการที่เราก็วาง ทิ้งไว้ วางไว้เฉยๆแบบนี้นะครับ วันสองวัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพอแผลแห้งแล้ว เราก็สามารถที่จะนำไปลงกระถางได้ครับ สวัสดีครับนี่ก็ผ่านไป2วันแล้วนะฮะสำหรับกิ่งหยกที่เราตัดไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นแผลนะแผลที่เราตัดไว้เนี่ยก็จะ แห้งดีแล้วนะก็สามารถปลูกลงกระถางได้แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยครับ เดี๋ยวกระถางเพาะชำทั่วไปนะแล้วก็เตรียมดินไว้แล้ว ดินนี้ก็จะเป็นดินปลูกต้นไม้ทั่วไปนะครับ อาจจะใส่พวกเศษพืชหรือว่าพวกขุยมะพร้าวเยอะหน่อยนะ ดินจะได้ไม่อุ้มน้ำนะครับเพราะถ้าดินอุ้มน้ำมากอาจจะทำให้มันเน่าได้ ก็จัดรูปทรงตามที่เราชอบนะ แล้วก็กดดินแน่นนิดนึง เพราะต้นไม้ของเรายังไม่มีรากนะครับ เพื่อความชัวร์เราก็ใช้ ไม้ดาม ป้องกันการล้ม ต้นจะได้ไม่เอ็นไปเอ็นมา ครับโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ต้นหยกที่เรา แยกกิ่งมาขยายพันธุ์นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็ นำมาปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ววิธีการดูแลก็คือรดน้ำสักอาทิตย์ละครั้งสองครั้งก็พอครับเพราะว่าถ้ามันชื้นมากๆจะทำให้เน่าได้เนื่องจากว่าต้นไม้เนี่ยยังไม่มีรากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอวิธีการ ขยายพันธุ์ต้นหยกจากกิ่งพันธุ์เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ